สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ช่องที่เพื่อนๆ คุ้นเคยและติดตามกันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆ และสกู๊ปในวันนี้ก็คือ
ฮิเดะโตชิ นากาตะ ผู้พาฟุตบอลญี่ปุ่นสู่สายตาโลก ในโลกของฟุตบอลญี่ปุ่น มีนักเตะเพียงไม่กี่คนที่ถูกยกให้เป็นตำนานเหนือกาลเวลา ฮิเดะโตชิ นากาตะ คือชายผู้แบกความหวังของชาติเอเชียบนเวทีโลก จากเด็กหนุ่มผู้มีความฝัน สู่การเป็นสัญลักษณ์ของฟุตบอลญี่ปุ่นที่แท้จริง เรื่องราวของเขาไม่ใช่เพียงการเตะฟุตบอล แต่คือแรงบันดาลใจให้คนทั้งรุ่น นี่คือบทบันทึกแห่งเส้นทางชีวิตที่โลกฟุตบอลจะไม่มีวันลืม นากาตะเกิดที่เมืองโกฟุ จังหวัดยามานาชิ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั้งแต่วัยเด็กเขาหลงไหลในลูกฟุตบอล และใช้เวลาฝึกซ้อมทุกวัน ครอบครัวคอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการเดินตามความฝัน จนกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง ให้เขาเดินสู่เส้นทางอาชีพ ในวัยเรียน นากาตะโดดเด่นกว่าคนอื่นเสมอด้วยทักษะการครองบอล เขามีวิสัยทัศน์การเล่นที่เกินกว่าเด็กในวัยเดียวกัน โค้ชหลายคนเห็นศักยภาพ และเชื่อว่าเขามีอนาคตไกล สิ่งนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขามุ่งมั่นยิ่งขึ้น นากาตะเข้าสู่การเป็นนักเตะอาชีพกับทีมเบลมาเรฮิรัสกะ สไตล์การเล่นที่เน้นความคล่องแคล่ว และการจ่ายบอลแม่นยำทำให้เขาโดดเด่น ในไม่ช้าเขาก็กลายเป็นตัวหลักของทีมในลีกญี่ปุ่น แฟนบอลต่างพูดถึงชื่อของเขามากขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเขาได้รับโอกาสไปค้าแข่งในอิตาลี ซีเรียอาคือเวทีที่ท้าทายและยากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นากาตะเซ็นสัญญากับทีมเปรูเจีย กลายเป็นนักเตะเอเชียที่ทุกคนจับตามอง นี่คือก้าวแรกของการพิสูจน์ตัวเองในยุโรป การเปิดตัวในอิตาลีของเขาสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก ในเกมแรกที่เจอกับยูเวนตุส เขายิงได้สองประตูอย่างเหนือชั้น ทันทีที่จบเกม สื่ออิตาลีและแฟนบอลต่างยกย่องเขาอย่างมาก ชื่อของนากาตะถูกกล่าวถึงในฐานะดาวรุ่งจากเอเชียที่น่าจับตา หลังจากนั้นเขาย้ายไปอยู่กับโรม่าทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลี การเล่นร่วมกับนักเตะระดับตำนานอย่างฟรานเชสโก ตอตตี้ทำให้นากาตะพัฒนาฝีเท้าและกลายเป็นส่วนสำคัญของทีม ในที่สุดเขาก็พาโรม่าคว้าแชมป์เซเรียอาได้ในฤดูกาล สองพัน สองพันหนึ่ง เกมที่แฟนบอลจดจำคือแมตช์กับยูเวนตุสที่เขาลงมาเป็นตัวสำรอง นากาตะซัดประตูสำคัญและสร้างโอกาสให้โรม่าตีเสมอ นั่นคือตัวอย่างของความเด็ดขาดในยามทีมต้องการ เขากลายเป็นฮีโร่ขวัญใจแฟนบอลทันที นอกจากโรม่าเขายังได้ค้าแข่งกับฟิโอเรนติน่าและปาม่า ที่ปาม่าเขายังคงรักษาฟอร์มและพาทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย ความสามารถของเขาถูกยอมรับในทุกสโมสรที่ไป นากาตะคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จเอเชียในยุโรป ในนามทีมชาติญี่ปุ่น นากาตะคือหัวใจหลักตั้งแต่ยังหนุ่ม เขาพาญี่ปุ่นไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ฝรั่งเศส แม้ทีมจะตกรอบแรก แต่เขาได้แสดงศักยภาพให้ทั้งโลกเห็น ญี่ปุ่นก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ นากาตะคือสัญลักษณ์ของทีมชาติญี่ปุ่นในทัวร์นาเมนต์นั้น เขามีบทบาทสำคัญในการพาญี่ปุ่นเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นับเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเอเชีย เขายังลงเล่นในฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เยอรมนี แม้ผลงานของทีมจะไม่โดดเด่น แต่ความทุ่มเทของนากาตะชัดเจนเสมอ เขาลงเล่นด้วยใจนักสู้ในทุกแมตช์ และนั่นคือฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขา หลังจบฟุตบอลโลก สองพันหก นากาตะประกาศเลิกเล่นทันที การตัดสินใจนี้ทำให้แฟนบอลทั่วโลกตกใจและเสียดาย เขาอายุเพียง ยี่สิบหก ปี แต่เลือกจะวางมือ เพื่อออกเดินทางตามหาความหมายใหม่ของชีวิต หลังจากเลิกเล่นฟุตบอล นากาตะกลายเป็นนักเดินทาง เขาออกท่องโลกเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมและผู้คน เขาเชื่อว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ฟุตบอล แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวให้ค้นหา เขาเริ่มหันมาสนใจเรื่องธุรกิจและการออกแบบแฟชั่น สไตล์การแต่งตัวของนากาตะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขากลายเป็นคนดังในวงการแฟชั่นไม่แพ้ในสนามฟุตบอล สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของตัวตนเขา นากาตะยังเป็นทูตวัฒนธรรมที่นำเสนอความเป็นญี่ปุ่นสู่สายตาโลก เขามุ่งมั่นโปรโมทเครื่องดื่มซาเกแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น เพื่อให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจสิ่งที่เป็นรากเหง้า นี่คือตัวอย่างของความภูมิใจในบ้านเกิด เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุด ในยุคที่นักเตะเอเชียยังไม่ค่อยมีพื้นที่ในยุโรป นากาตะคือผู้บุกเบิกและเปิดทางให้รุ่นน้อง เขาทำให้โลกยอมรับว่าฟุตบอลเอเชียก็มีศักยภาพ แม้จะเลิกเล่นฟุตบอลเร็ว แต่ชื่อเสียงของเขายังคงยิ่งใหญ่ บทบาทของเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่การเป็นนักเตะเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย ทั้งในเอเชียและทั่วโลก นากาตะเป็นที่เคารพในฐานะคนที่ทำงานหนักและมีวินัย เขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองทั้งในและนอกสนาม สิ่งนี้ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น และเป็นเหตุผลที่โลกฟุตบอลยกย่องเขา ความสำเร็จของเขาแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้กับอุปสรรค จากเด็กเล็กในเมืองเล็กสู่ซูเปอร์สตาร์ในยุโรป เส้นทางของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นรุ่นใหม่ก้าวตาม เขาได้รับรางวัลส่วนตัวและเกียรติยศมากมาย ทั้งการติดทีมยอดเยี่ยมและรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย สิ่งเหล่านี้ยืนยันถึงคุณค่าของเขาในวงการฟุตบอล นากาตะคือความภาคภูมิใจของญี่ปุ่นอย่างแท้จริง เรื่องราวของเขายังถูกบอกเล่าในสื่อต่างๆ ทั้งสารคดี หนังสือ และการสัมภาษณ์ ชีวิตของเขากลายเป็นตำนานที่คนรุ่นหลังศึกษา และยังถูกพูดถึงอยู่เสมอ สำหรับแฟนบอลญี่ปุ่น เขาคือสัญลักษณ์ของยุคทอง ทุกครั้งที่พูดถึงทีมชาติจะต้องนึกถึงนากาตะ เขาคือคนที่ทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นก้าวสู่ระดับโลก และสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ฝันไกล เขายังเป็นบุคคลที่สะท้อนภาพลักษณ์เชิงบวกของเอเชีย การเล่นอย่างมีชั้นเชิงและเต็มไปด้วยสติปัญญาทำให้โลกมองนักเตะเอเชียในมุมที่ต่างออกไป นากาตะคือผู้เปลี่ยนภาพลักษณ์นั้น ตลอดเส้นทางเขาได้แสดงให้เห็นถึงการเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือชื่อเสียงเพียงอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับความสุขและความหมายในชีวิต นี่คือบทเรียนที่ลึกซึ้งสำหรับทุกคน จนถึงทุกวันนี้ชื่อของนากาตะยังถูกยกขึ้นมาเสมอ เขาคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความแตกต่าง เป็นแรงผลักดันให้ผู้เล่นเอเชียหลายคนกล้าไปพิสูจน์ตัวเองในยุโรป และเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจางหาย
สำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ